สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมก็จะพาไปดูต้นพริกนะคะ ที่แม่ไหมปลูกเอาไว้นะคะ ตอนนี้กำลังติดดอกออกผลค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ แม่ไหมสังเกตเห็นว่าต้นพริกที่ปลูกเอาไว้นะคะ เริ่มใบหงิกใบงอค่ะ ที่บริเวณยอดของเขาเนี่ยนะคะ ทำให้ดอกนะคะ มีการชะงัก แล้วก็เริ่มหลุดร่วงไปค่ะ นี่นะคะเป็นเกือบทุกต้นเลยนะคะ ในช่วงนี้เกิดจากเพลี้ยไฟและไรขาวนะคะทำให้พริกนะคะ เริ่มใบไม่สวยเลยค่ะนี่นะคะ ใบจะหงิกจะงอแล้วก็มีใบม้วนด้วยทำให้ดอกนะคะ ที่กำลังแบบติดดอกเยอะมากๆเนี่ย เริ่มหลุดร่วง หยุดชะงักการเจริญเติบโต วันนี้แม่ไหมมี วิธีนะคะ แก้ปัญหาต้นพริกใบหงิกใบงอด้วยสูตรแบบบ้านๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นสูตรภูมิปัญญาชาวบ้านก็ว่าได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใบจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเพลี้ยดำๆนะคะ ที่ใบนะคะโหเยอะเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูสูตรง่ายๆ ที่แม่ไหมจะใช้ในวันนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นสูตรภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีอยู่ในครัวของเรานี้นะคะ แม่ไหมก็จะใช้ ผงขี้เถ้าก็จะมีลักษณะสีขาวนะคะ อันนี้แม่ไหมก็ใช้ถ่านนะคะมาหุงนะคะทำอาหารแล้วก็จะเหลือเศษขี้เถ้าแบบนี้ค่ะ ขี้เถ้าจากฟืนก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในผงขี้เถ้าเนี่ยนะคะก็จะมี ความเป็นด่างค่ะ คล้ายวัสดุปูนนะคะ ทางการเกษตรในขี้เถ้าเนี่ยก็จะมีซิลิก้านะคะ มีคาร์บอน มีแคลเซียมและโพแทสเซียม อาจจะมีปริมาณไม่มากนะคะ แต่ก็สามารถที่จะ บำรุงต้นพืชนะคะ เร่งการเจริญเติบโต แล้วก็ยังสามารถช่วยไล่แมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ แม่ไหมก็จะใช้มือเนี่ยนะคะกำแล้วก็จะโรยไปที่ใบของต้นพริกนะคะ โรยให้ทั่วเลยค่ะ เราก็โรยใต้ใบด้วยนะคะ ก็ง้างต้นพริกออกนะคะ เนี่ยนะคะ โรยไปแบบนี้เลยค่ะ แมลงเขาก็จะได้ไปที่อื่นนะคะ จะได้ป้องกันแมลงได้ด้วยค่ะ และก็ในซิลิก้านะคะยังช่วยทำให้ต้นพริกเนี่ยใบหนาใบเขียวนะคะ ช่วยให้ต้นพริกแข็งแรงนะคะ พอใบพริกแข็งแรงแล้วเนี่ย แมลงก็ไม่มากัดกินนะคะ ต้นพริกของเรา โรยไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะแม่ไหมก็จะทำสัปดาห์หนึ่งนะคะ ควรทำสัก3ครั้งค่ะ แล้วไม่ต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำได้ที่บริเวณโคนต้นนะคะ บริเวณใบเนี่ยช่วงนี้หยุดรดน้ำก่อนค่ะ ลองทำดูนะคะ ปลูกพริกแล้วเจอปัญหาพริกใบหงิกใบงอ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีค่ะ